สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกันในช่วงของ Market Today Exclusive นะคะ วันนี้เก็บตกกันมาจากทางด้านของงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ระยองค่ะ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีการจัดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ระยองนะคะ มีสถาบันการเงินการลงทุนมาร่วมออกบูธกันอย่างมากมายเลย แล้วหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทหลักทรัพย์ไอร่า และที่สำคัญทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ มีตัวจริงผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนในหุ้นมาด้วย ดังนั้นเองพอมาเจอตัวจริงแบบนี้แน่นอนจะต้องมีสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์นะคะมาฝากทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับของ Market Today ด้วยนะคะ ส่วนจะเป็นใครนั้นมาพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่สมพงษ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องหญิงครับครับ
ค่ะ พี่สมพงษ์เบญจเทพานันท์นะคะ จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าแน่นอนวันนี้มากันที่ระยองมีสาระความรู้ดีๆกันมาด้วย
ครับ ครับ
และหนึ่งในนั้นที่หญิงบอกว่าเห็นพี่สมพงษ์เนี่ยพูด
ครับ
แล้วก็มีการนำเสนอให้กับพี่น้องชาวระยองที่มาเยี่ยมบูธก็คือในเรื่องของการลงทุนในหุ้น
ครับ ครับ
แน่นอนเราจะเห็นหุ้นเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้หุ้นเก็งกำไรก็อาจจะแบบร้อนๆหนาวๆเนาะ
อ่า
เพราะว่าตลาดมันไม่ค่อยไม่
ใช่ใช่ตลาดสวิงนิดนึง
ตลาดแบบว่าสวิง แล้วก็อาจจะเป็นถือยาวโดยไม่รู้ตัวด้วยนะเป็น
ครับ
วี ไอ และหุ้นปันผลที่ดูเหมือนจะปลอดภัย
เอ่อ ครับ
ดังนั้นวันนี้จะมาขอเคล็ดลับพี่สมพงษ์หุ้นปันผลเลือกยังไงดีคะ
ครับ โอเคเป็นเป็นหัวข้อที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าหลายคนจะไปมองโฟกัสที่ยิว
อืม
ยิวของปันผลว่าเอาตัวนี้เอาห้าเปอร์เซ็นต์หกเปอร์เซ็นต์เยอะดีนะครับ แต่ว่าในแง่ของนักวิเคราะห์เนี่ยเราจะมองหลายหลายมุมมองนะครับ มุมมองที่หนึ่งทำไมคุณเอาเงินปันผลมาคืนเรา
อืม
เงินปันผลคือเงินของผู้ถือหุ้นใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมคุณเอามาคืนเรา ข้อที่หนึ่ง ซี อี โอ คุณขี้เกียจใช่ไหม
<laughs>
ไม่ขยายงานแล้วใช่ไหม
ค่ะ
หรืออันที่สองอันนี้อันนี้น่ากลัวที่สุดเลย ก็คือขยายไม่ได้
อืม
แล้วธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ย เมื่อไม่สามารถสร้าง S curve ได้ มันบางทีมันอยู่ decline
อืมค่ะ
มันกำลังจะลง
ค่ะ
แล้วบางทีเนี่ยจ่ายปันผลกันเยอะๆเลย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กลายเป็นคืนทุนนะ
อ่าค่ะค่ะ
กลายเป็นแบบธุรกิจมันมันไม่โอเคแล้วก็มันก็
มันอืมมันก็เหมือนอยู่ที่เดิม
เพราะฉะนั้นคุณจะได้ปันผลแต่คุณจะคุณจะขาดทุนหุ้น
ค่ะอืม
ซึ่งขาดทุนเยอะด้วย
ค่ะ
หลายคนซื้อหุ้นปันผลแล้วทำไมมันลงเยอะแยะเลย
<chuckles>
ก็ธุรกิจมัน
หวังจะกินปันผลซะหน่อย
อ๋อมันไม่คือหุ้นปันผลเนี่ยคุณต้องซื้อธุรกิจที่มันสม่ำเสมอ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ขึ้นไปพีคแล้ว
อืม
แล้วพอจ่ายปันผลแล้วก็ร่วง
ค่ะค่ะ
ร่วงเละเทะ อันนั้นจะขาดทุนเยอะ อันนี้เป็นความความเข้าใจผิดเป็นส่วนใหญ่ของนักลงทุนทั่วไปที่ชอบมองบรรทัดสุดท้าย
อืม
แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องมองก็คือมันต้องมี growth ด้วย มันควรจะมี growth ด้วยไม่ใช่ว่า
อืม
ซื้อไปแล้วมันติดลบ <laughs> ติดลบติดลบ
ค่ะอาๆๆค่ะ
หุ้นก็เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง แล้วจะขาดทุน หนักเลยนะครับไม่ได้เป็นเคล็ดลับในการเลือกหุ้นปันผล
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นอกจากความสม่ำเสมอของบริษัทที่เราเลือกแล้ว
ใช่
มันต้องมี timing ระยะเวลาด้วยไหมคะ คือจริงๆหุ้นปันผลสุ่มสี่สุ่มห้าซื้อไม่ได้นะ
ใช่ใช่ อ่าน้องหญิงถามตรงนี้ถูกต้องนะครับ คนส่วนใหญ่จะไปซื้อตอนมันประกาศตอน
ไปแล้ว
กุมภา
<chuckles> ค่ะ
ราคามันขึ้นไปรับข่าวหมดแล้ว
อืม
นะครับ timing ที่ดีที่สุดคือช่วงเดือนเก้าเดือนสิบตรงนี้เนี่ย
อืม
เพราะว่าหุ้นมันจะจะไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่
เอาก็ช่วงเดือนนี้เลยกันยา
ใช่ตรงนี้เลย ถึงบอก
ค่ะ
timing ที่ดีมากนะครับ มันจะราคามันจะจะเพิ่งจะ เอ็กซ์ ดี ไปในช่วงนั้น ราคามันก็จะลงมา
ค่ะ ค่ะ
แต่มันค่อยๆ พอผลประกอบการ quarter สามบอก quarter สี่ออก เริ่มเก็งกันได้แล้วว่ารามันจะปันผลเท่าไหร่ในปีหน้า
อืม ค่ะ
คือเล่นหุ้นเนี่ย เราต้องเล่นในอนาคต พอมองปีหน้าปันผลเท่านี้เท่านี้ ก็เริ่มซื้อมันก็จะมีแรงซื้อเข้ามา มันก็จะดันราคาหุ้นค่อยๆขึ้นไป
อืม อ
นะคืรับเพราะ
ม
timing ตรงนี้เนี่ยเป็น timing ที่ซื้อแล้วพอกุมภาเขาประกาศปันผลราคาพุ่งใช่ไหม
ค่ะ
ขายเลิก
ค่ะ โอ้ยจริงๆแล้ววันนี้ถือว่าโชคดีนะ ถ้าใครฟังพี่สมพงษ์วันนี้
ครับ ครับ
เนี่ยมันคือช่วงจังหวะระยะเวลา timing ที่เราจะเก็บปันผลได้
ใช่ใช่แล้วคนคนชอบไปซื้อเดือนกุมภาก็แบบ
ค่ะ
ซื้อทำไม
เฮ้ยซื้อทำไม <laughs> มีความคิดเดียวกันเลยนะว่าซื้อทำไมในช่วงนั้น
เออพอประกาศ เอ็กซ์ ดี เจ้า เอ็กซ์ ดี บอกบ้าเหรอ
อ่าค่ะ
นะครับ แล้วถึงวันนั้นจริง ๆ เนี่ย ปันผลสมมุติอ่ะห้าเปอร์เซ็นต์จ่ายจ่ายรับมาปุ๊บ เราต้องเสียภาษีอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า ค่ะอ๋อ
แต่ว่าราคาบนกระดานเนี่ย ลบมากกว่าห้าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ถ้าตลาดไม่ดี
สรุปต้องเสียเท่าไหร่ <chuckles>
ความผลฟรีนี่นานๆจะมีสักที
ค่ะค่ะ
ครับ
อ่ะ นอกจากอะไรนะ สม่ำเสมอของบริษัทแล้วมีช่วง timing ระยะเวลาที่ถูกต้องแล้ว
ครับ
มันจะต้องดูเรื่องอื่นอีกด้วยไหมคะสำหรับการเลือกหุ้นปันผลสักตัวหนึ่งค่ะพี่สมพงษ์
ต้องดูแนวโน้มธุรกิจเขาด้วย
อืม
นะครับ ว่าเขาเขาจบแล้วหรือยังไปต่อไม่ได้แล้ว หรือไงแล้วถึงมาคืนทุนเรา
อืมค่ะค่ะ
นะครับ ครับ
ถ้ามองกันในช่วงนี้สถานการณ์โควิด
ครับ
หรือว่าแม้แต่ความผันผวนของตลาด มันยังคงมีใช่ไหมคะ ความสม่ำเสมอการคืนทุน หุ้นหรือว่าแม้แต่บริษัทที่มีการเติบโตที่ดีที่เก็บปันผลได้
ใช่ ครับ ให้แนะนำหุ้นในตัวเลยใช่ไหมหุ้นทีเด็ดวันนี้เลยก็คือ
ได้เลย
เค จี ไอ
ค่ะ
นะครับ ก็คือราคาเขาอยู่ประมาณเนี้ยสี่บาทเก้าสิบกว่าเอาสมมติสมมติว่าห้าบาท
อืม
นะครับห้าบาท แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาปันผลห้าสิบสี่ตังค์
ค่ะ
ห้าสิบสี่ตังค์ซึ่งยิวมันออกมาตกเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำไมก็ถึงปันผลเยอะอย่างนั้น
อืม
แล้วมันอันตรายไหมนะครับ เรามาดูธุรกิจโบรกเกอร์ก่อนโบรกเกอร์เนี่ยมันฟูแล้วมันมันมันทำกำไรได้ตลอดเวลาเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่ามันไม่สามารถจะไปขยาย
ค่ะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนึกนึกออกใช่ไหมมันก็อยู่ตัวละ
ค่ะ อยู่กับตัวใช่
อยู่ตัวละ แต่สิ่งหนึ่งก็คือ มันปันผลหมดเลย
อืมค่ะ
มันปันผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยของของกำไรนะครับมันก็เลยให้ปันผลถึงห้าสิบสี่ตังค์ก็คือ
อืม
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ยิวมันเยอะมากแล้วเรามาดูเดี๋ยวเราดูกราฟย้อนหลังนะครับก็คือ ตอนมันกุมภากุมภา มันขึ้นไป เจ็ดแปด บาทอะ
อืม ๆ ๆ
เจ็ดแปดบาทแต่ตอนนี้มันอยู่ห้าบาท
ค่ะ อา มันลด ลดลงมาแล้ว เป็นจังหวะที่ดี
เดี๋ยวจะโอ้โห timing ที่ดีมากเพราะว่าเราซื้อเนี่ยเราได้ปันผลละอย่างน้อยๆก็
ค่ะ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันจะลงต่อก็ช่างมันลงไปก่อนก็ไปซื้อเพิ่ม
<chuckles> ไม่ต้องหวั่นไหว
ไม่ต้องหวั่นไหว
เพราะว่าเราอยากได้ปันผล
เราอยากได้ปันผลเรามีวัตถุประสงค์แน่นอนละ
อืม ค่ะ
ว่าเราต้องการปันผลลงไปสี่บาทห้าสิบซื้อหนักๆเลย จริงๆ
<laughs> อา ค่ะ
แต่พอมันขึ้นไปเจ็ดบาท จะเอาห้าสิบสี่ตังค์หรือจะเอาสองบาท
เอา สอง บาทดีกว่า <laughs> คนงก
เอ่อนี่แหละ มันไม่ยากนะ
เออ
มันไม่ยากแต่แต่บางปีมันก็ไม่ลง
ค่ะ อะฮะ
แต่ปีนี้โชคดีมันมันปีที่แล้วไม่ลงเพราะว่ามันมีเรื่องของไอ้ตัว
ค่ะ
เอ็กซ์ พี จี ไอ้ซิมิโก้อะ
ค่ะๆอืม
มันเลยยกแผงขึ้นกันหมดเลย ปีที่แล้วเล่นไม่ได้
ค่ะ
ปีนี้มันลงมาให้ซื้อจริงๆ
อืม
เป็น timing ที่ดีอย่างที่เราคุยกัน เค จี ไอ นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเมื่อต้นปีเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ประมาณแปดบาท
อืม
แปดบาทนะครับแล้วก็มันก็พอ เอ็กซ์ ดี ปุ๊บเสร็จปุ๊บหมดเสน่ห์
อืม แดงลงมาเลย
ลงมาลงมา
อีกา
อ่าอีกาเป็นฝูงนะครับ
<chuckles>
นะครับเพราะนั้น timing ตรงนี้ก็คือทยอยซื้อสะสม
ค่ะ
นะครับนะครับเพราะว่ามันก็จะเหมือนช่วงจังหวะเนี้ย
อืม
เดี๋ยวพอใกล้ๆปันผลมันก็จะวิ่งจู้ขึ้นมาอีก
ค่ะ
นะครับ timing แล้วซึ่งไอร่าเรามันจะมีระบบเทรดนะครับไอร่าเทรดนะครับซึ่งมันจะมีการเตือนทางเทคนิคนะครับมันจะมี
อืม
Golden Cross Dead Cross นะครับหมายถึงว่าถ้ามันเราก็ถือไปเรื่อยๆพอมันเกิด
ค่ะ
Golden Cross เราจะซื้อเพิ่มนะ
อืม
แล้วมันถ้ามันพอมันมี Dead Cross เมื่อไหร่เราก็ล้างพอร์ต
ค่ะโอ้
อันนี้สำหรับเล่นสั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ยังถือว่าเล่นกินปันผลก็ได้ คือจริง ๆ แล้วเสน่ห์ตัวนี้เขาเล่นได้หลายแบบเคจีไอ
เล่นได้สองหน้า เออเล่นเล่นได้ภาษา ก็เล่นเล่นเล่นได้สองหน้า
เล่นได้สองหน้า โอเค ภาษาของนัก นัก นัก นักเทรด <chuckles>
<laughs> ครับนะครับจะเล่นยาวก็ได้เล่นสั้นก็ได้
ค่ะ เค จี ไอ เนี่ยเรามองราคาปัจจุบันนี้น่าจะ สี่ บาทกว่าๆ ห้า บาทพี่
ครับ
พี่ พี่สมพงษ์มองราคาเป้าหมายยังไงแล้วสำหรับตัวนี้
ก็อย่างอย่างที่บอกถ้าลงเราก็จะซื้อเพิ่มเพื่อจะเอาปันผล
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าขึ้นไปเจ็ดบาท
ก็มองราคาเป้าหมายน่าจะ เจ็ด บาท ก็อ่ะขายทำกำไรก็ได้หรือปันผลแล้วแต่คุณ
อืม แล้วแต่ จะเลือกห้าสิบตังค์หรือจะเลือกสองบาท
<laughs> แล้วแต่จะเลือก อ่ะค่ะ เอาดังนั้นเองนะคะ แน่นอนเราอ่ะได้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการเลือกหุ้นปันผลแล้วแล้วก็มีหุ้นแนะนำกันด้วย
ครับ
อยากจะให้พี่สมพงษ์ทิ้งท้ายหน่อยดีกว่า ช่วงนี้เราจะเห็นข่าวข่าวเยอะแยะเลย หลอกลงทุน
ครับ
ลงทุนผลตอบแทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มัน
เออ
ไม่มีจริงใช่ไหมอ่ะ
มีที่ไหนเล่า
<chuckles>
<laughs> ไม่มีหรอกผลตอบแทนสูงสูงนะครับเกิน
ค่ะ
เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผิดปกติแล้วนะครับผิดปกติของของการของ
อืม
อย่าเป็นอย่าเป็นโลภเราเลือกตัวของเราเองเนี่ยเลือกหุ้นปันผลเนี่ยแล้วอย่างที่น้องหญิงถามว่าเราจะขายตอนไหนเดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมของ
ค่ะ
ไอร่าเทรดเราซึ่ง
ค่ะ อ่า
มันจะบอก ให้เราตอนนี้เราซื้อเพราะปันผลใช่ไหมแต่เมื่อมันขึ้นไปเรื่อยๆถึง
ค่ะ
timing ที่จะขายเนี่ย
ค่ะ
เรามีโปรแกรมที่จะคอยคอยมอนิเตอร์
อ๋อ คุณผู้ชมแน่นอนว่าอันนี้ถือว่าเป็น Market Today Exclusive แล้วก็ Special จริงๆ ที่มาเจอพี่สมพงษ์นะนักวิเคราะห์กันที่ระยองกันด้วย
ครับ
แล้วก็ได้รับความรู้
แล้วถามแบบไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยนะ
<laughs> ถามกันแบบสดๆเลยนะ มาฝากทุกๆคนเลยนะคะ ได้ทั้งความรู้ในเรื่องของการเลือกหุ้นปันผลนะคะ รวมไปถึงระยะเวลาในการซื้อในการขายการป้องกันความเสี่ยง
ความเสี่ยงด้วย
แล้วก็ได้หุ้นปันผลที่ดีมาฝากนักลงทุนกันด้วยนะคะ ดังนั้นเองถ้าใครที่อยากจะรู้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับในเรื่องของ Market Today Special แบบนี้ อย่าลืมแอดไลน์กันนะคะ at Market Today มาเจอกัน ยังไงก็แล้วแต่ติดตามกันทั้ง Market Today ผ่านทางไลน์กันด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่สมพงษ์ด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีครับ